I see you ไม่สดสวย
หนึ่งđây.
ไม่สดสวยจริงๆ หน้าแก่ you แก่
Mẹ อะไร
You old people อ่ะ
Bố mẹ
you old people you understand ไหม
Cày á, mày cày á, mày á,
You อ่ะแก่
mày mày kè, mày á, mày kè.
You แก่ ไม่แก่คือ ไม่ แก่
Stand next to me. Đủ xem me nào.
โอเค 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 เอาดิ
Hiện sanh kít.
นี่ไง เอาดิ โอ้โห สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอเคครับ สวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผม PopPa B3D ในเช่นเคยนะครับวันนี้
สวัสดีค่ะอะไร
ฮะ สวัสดีครับที่จะเกิดสวัสดี everyone สวัสดี ไอ้บือ7UP โอเคครับผมสวัสดีครับ วันนี้ก็เราจะพา7UP ไปขึ้นแก๊งนะครับ EXODUS ครั้งแรกในชีวิตนะครับผมก็ กว่า EXODUS จะยอมรับ7UP ก็เป็นเวลานานมากๆนะครับผม
Chang Steam.
ไอโกนะ ก็คือวันนี้เนี่ย7UP เขาจะมาขึ้นแก๊งเป็นEXODUS เนี่ยครับ ก็ตอนนี้ในเมืองก็สามารถมีสล็อตได้สูงสุด 30 สล็อต แล้วก็เขาให้สล็อตฟรีมา 10 สล็อตหรือปะ20 สล็อตนะครับ ก็ถือว่าเยอะพอสมควรเลยก็ต้องหาคนใหม่ครับ จริงๆก็มีคนรู้จักอยู่แล้วนะครับ เยอะเลย แต่ว่าเอาคนใหม่ดีกว่าครับ เดี๋ยวมันจะโหดเกิน เดี๋ยวแก๊งมันจะแบบแข็งเกินไปอะไรเงี้ย นี่เขาก็หวัดดีไม่เลิกเลยนะนี่ เมื่อไหร่จะไปเนี่ย ฮะ เมื่อไหร่จะไป เมื่อไหร่จะไปอยู่เมื่อไหร่จะไป
อะไร
เมื่อไหร่จะไป
ไปได้
ไปดิ ก็ดิ บุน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 โอเค today you want to join EXODUS ใช่ไหม
อือฮึ
If you win I will allow you join.
Allow อะไร Already allowed yesterday.
ไม่
Now.
ไม่ already. I will delete name you.
Ready. Delete what? You làm quyền hả?
You should win อ่ะ You promise with me and you win
Win là I already to win.
one win, just one win.
Win already. Hay vậy quá.
Already อะไร
ไม่เอา
เอาแล้ว
Already.
แกง in someday อ่ะ
ค่ะ แกเงิน someday
You not tell him หรอ
Today not here in here. They busy at นี่ไง I will come back and tell with Sayo.
แก๊งอะไรนะ แก๊งอะไรนะใน someday อ่ะ
แกง overdose
เออ overdose you should tell him นะ
มา talk with Sayo. Sayo อือฮึ
ซายุคือใครวะ ก็ you ก็ tell him ดิ
I you know ไหม
if ก็ you not join ใช่ไหม you ก็ tell him the boy อุ๊ย โทษครับ โทษครับ
ขอโทษ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ไอไม่ได้มองทางโทษที
You don't need to sorry.
ฮะ
Tell with him you don't need to say sorry ใช่ไหม
ทำไมอะแล้ว I not wrong
Wrong why not wrong ฮะ
ก็พิมพ์ไดคาเจ๊เจ้า
Ui, mày cút.
แล้วแก๊งที่นู่นก็ you ก็ tell him the boy คนเวียดนามก็ want to join นะ ใช่ไหม
He will join.
อือฮึ
Mấy yesterday I have to buy a lot black money, you know ไหม
I know.
And enough นะ enough money, black money อ่ะ
อืม
And you tell me can join, see you đi đồ tệ bạc.
You ก็ not join ก็ได้นะ you ก็ come to overdose ดิ
โอเคก็ you stop, you stop now.
You don't want stay in Exodus ใช่ไหม
Stop, you stop.
Don't want ใช่ ไหม I ask you.
I work, I work. ไม่ใช่ you want to do that ก็ I work. You do ดิไปดิไปไปไปดิ
<laughs>
No, no, no ไม่เอา แบบ
อยากโดนเหรอ
เตะแบบ
You อะโดดเตะแบก you ยูชูดิยูชูยูชูไอเห็น
กูว่าโดเตะแบบ
you ไม่สุดสวย โอเค
นี่ไงโอเคยูโซสู้นะสู้นะ
normal ไม่
ยูโซนะนี่ไง
<coughs> โอเย
Mày ô dẻ mày á.
you อะ you โอเย
Mày ô dẻ.
ว้าว the girl Sam Sam you see ดิ
Same where, same what?
Sam everything
I face 20 31 and same.
same hair ไง
อะไร
hair same
ขุ ไม่ same.
color hair same.
I tell ไม่ same ก็ไม่
ว้าว
same อันนั้นเจนไหม
everyone use pink, you know ไหม
Ủa mẹ nóng mình để nói trước.
You ก็ use purple ดิ
ดูว่าก็แจงแฮร์บลูนะเออไม่ใช่
You use purple in Exodus
ไม่ Why need to use ฮะ
because you my girlfriend ไง
Collector มี purple โอ้ไม่ใช่
purple โอเค go to change นะ
ตีวิง
โอเค you tell me แล้ว go to change
ไม่ไม่ไม่
finish change สูตร finish wear สูตรก็
จะบัส
change hair นะ change color hair โอเค
ชาบาเพิร์ด
โอเค ไปสภา first <laughs> ไปสภาก่อนนะครับ เพราะว่าจะไปเอาเหรียญ แก๊งนะครับ
Money don't have car anything you know ไหม
Just go with me, you know ไหม If you go alone อะ you will die, you will Sam mummy and you will die and you lost weapon.
วันลอด อีก ไอ้มัมมี่อะ mày á.
นี่ไง นี่ไงคำดิ มา
ตูนพี่ประตูสุดหล่อสวัสดีค่ะ
มา มา
มา
not fortune นะ Why you tell fortune นะ
ไม่ใช่ฟอร์จูนครับ
เออไม่ใช่ฟอร์จูน
เห็นไหมไม่ใช่
เออ
fortune อะไรของ you เนี่ย
เออ ขอโทษโอ้ขอโทษ
เอาดิ what you want you tell ดิ
เออเทวัต you again ดิ I
What you want you tell him ดิ
ก็ again I don't know.
อ้าว
Ticket ไหนอ่านี่ไงพี่ชาย
ครับผม
ก็
เอาไอลีโอเคลียร์ดิ
เออ can you give me name tag เออ ticket แกงเอสเลส <laughs> ไหมทอย
เข้าใจหรือเปล่า
ไม่เข้าใจอะผมพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่ง
นี่ไงพูดภาษาไทยดิ
แปลด้วยครับ
อยู่ก็พูดภาษาไทยอยู่ก็พูดภาษาไทยพี่ทีมดิ
เป็นล่ามหน่อยเป็นล่ามหน่อย
เป็นล่ามหน่อยเป็นล่ามหน่อย
พูดภาษาไทย
ภาษาไทยบูดวัดทอย
นี่อยู่ come to me
แป๊บนึงนะไม่เว้น เปิดตูไปไหน
You should say
ไอ้วัด
ขอเหรียญแก๊งหน่อย
ขอเหลียง
เอ้ยขอบัตรแก๊งหน่อย
ขอเปิดแกงหน่อยใช่ไหมบัตร
บัตร ขอบัตรแก๊งหน่อย
ฟังไม่เห็นคุณเอ็มเลย
เหรอได้ยินไหม
ได้ยิน
ครับ
เออขอบัตรแกงหน่อย
บัตรเหรียญแก๊ง
ใช่ใช่
อ๋อเหรียญแก๊ง
ใช่ใช่
แก๊งอะไรครับแก๊งอะไร
แก๊งเอโซดัส
เอ็กโซดัส
ใช่
มาติดต่อรับกาชา
ครับ ID อะไรครับ
เออไอเดีย
เดี๋ยวกาชา
แป๊บนึงนะ
ID นะครับ
ไอเดีย
ID
1 133X
โอเค เอาเป็นภาษาไทยได้ไหมอ่ะ
ภาษาไทย
ได้นิดหน่อย
He want you say ภาษาไทย number say number
11338
เออ
ใช่ไหมใช่1338
เออ
กดทิ้งอันนึงผมให้ไปสองอันอ่ะกดทิ้ง
เออ
I
หัวด
have แกง
ครับ
ขอบคุณค่ะนะพี่สาย
อะไรนะฮะ
ครับกดทิ้งอันนึงนะผมใส่ไปสองอันอ่ะกดทิ้งอันนึง
คือ
Lost one him give you two ใช่ไหม you ฮะ
เออ give to ก็ give him ไปก่อน
ทิ้งทิ้งทิ้ง
ทิ้ง
หรอ
leave leave one
give one
ใครเอาอะไรครับ
ไปดิ
เออกาชาครับ
ผมดำเอากาชา
โอเค ต่อไปก็ change suit ใช่ไหม
เออไปเลย
Wear suit ว้าว you say your name ดิ
Seven Up Test เอโซดัสใช่ไหมเอโซดัส Seven Up นะใช่ไหม
Your name first.
เออ Seven Up เอโซดัส
ว้า
ใช่ไหม
ว You know ไหม
วัด
You can join you ก็ชุด แบบ hit very good too นะ
เดือดเลย
โอเค
You have to tell me one time two time a lot time about that อ่ะ
And you ก็ not try ใช่ไหม You just join fun fun ใช่ไหม
ฟังจริง
Not fun จริง ๆ ก็ training ด้วย ชุดจริงจัง and training
ๆโอเค
And farm for money 1 million understand ไหม
Farm again.
1 million
Farm farm farm.
If you have 1 million ก็โอเค
เขาก็อะไร you give me หน่อยดิ I give you everything I have อ่ะ I think I don't need ก็ I give you everything.
Back.
Now I need don't have.
อือฮึฮ่าฮ่า โอ้โห
Don't have.
นี่ไง
Don't have เหมือนกัน
Have.
Where?
I think back back นะ back back นะฮะ fire again โอ้โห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 เออ you ก็ not wear นี่ดิ plain you ก็ you ก็
Wear นี่เหรอ
wear just suit ไง you ก็ not wear นี่นี่นี่อ่ะ
Khùng khùng có mày khùng.
Why อ่ะ ก็ stay with me just Just stay with me เยอะก็
Khùng.
I can see
Just stay you like a lot people see me and just stay with you.
ก็ you not fighting ไง you ก็ just stay at home.
Mày fighting ทำงาน again ฮะอ่ะทอย
If you don't need to ทำงาน you ก็ don't have bandage. ว้าว not นี่ you like use นี่นี่นี่หรอ
เออ collector ไง
Why you not use Sammy?
What you use?
ก็นี่ไง นี่
You use semi หน่อย If you not use semi ก็เจงแฮ
You use same me same me อ่ะ
Theo.
same me
Same what?
คูณ
I like นี่ไงคุณ I like.
มัน you should use black นะ black กับคูณ why not คูณ
Like เหรอมันอะไรนี่ไง Because ก็เห็น something and I feel like
<coughs> อะไร you want everyone เห็นบึมบึมวะ
เห็นมันอะไรไม่เห็น
ก็เห็น something คือ
ทอย you use semi นี่ไง on head if you not use ก็เจง hair semi now.
<sighs> You know my I don't okay I go to bank.
You use ฮะ
I don't have money now.
อันนั้นให้เหมือนกัน give me หน่อย
ไม่
Give.
แป๊บหนึ่งเฉตังก็ไม่มี <sighs> เหลือ930,000แล้วจากล้านกว่าเฮ้ยตังกู Don't want to use black หรอ
ไม่มีแฟน black
Why ไม่มี มี
นี่นี่ไง
มี
นี่ไง
Have a lot.
Don't have.
Have a lot ไม่มี black หรอ
ใช่
You can find you don't have ก็ use red โอเค สุดสวยโนหนึ่งสุดสวยโนหนึ่ง You know ไหม Exodus have two girl นะ you and you อ่ะ just you and you อีว้าว
I know.
I just feel จำแซม I go up and I use นี่นี่นี่
Use ก็ put down put down.
I don't have this skin.
มัน use ก็ put down now.
Don't have this skin.
Don't need to have the skin, you know ไหมที่นี่ไง
นี่
ticket don't need.
I keep something to you change purple hair ดิ
อือ
Change
ปอเจง if you use นี่นี่นี่เหรอ
อ่ะฮะ
You don't need to change semi ก็ if you not
Change purple hair จะได้ same ไง same everything.
เออโอเคก็ same everything ดูดิ
ว้าว Seven Up Exodus Seven Up Exodus ใช่ไหม ฮัลโหล who are you? Who are you? Who are you?
เป็นของฉันเออไม่ใช่เป็นของคุณ
ไม่ใช่ if someone tell who are you?
โอ้ยนี่เหรอ
Who are you?
Seven Up Exodus ไง
What you ว้า
อะไร You make me laugh mình không bị điên nào đi.
33 and 38.
ไง Not same ใช่ไหม
33 and 38.
Not same ใช่ไหม
Same.
Same อะไร
Why not same? I see you same. I will send picture for you นะ
Same where?
You want me send picture for you ไหม
Same.
Very same อ่ะ I see อ่ะ
Same ขม
You know ไหม very same.
Same ไง same
อือฮึ
อีบายุทมอสก็ไม่ same.
ใช่
จริงก็นี่ไง
I see very same อ่ะ
เออ same.
โอเคไหมโอเคเปล่า
โอเคเหรอ
โอเคไหม
Beautiful ไหม
Beautiful.
Beautiful มากๆเหรอ
ใช่ Sam you go up and I ก็ go up and ก็ Sam Sam 71 22 อ่ะ
You เหรอ You ก็ same 28 ไง
You and me.
22 อะไร
28 อะไร not ไม่ใช่
You ông già
You
ไหม
you นั่นแหละ
You ông già.
You เมย่า
You ông già mẹ già อะไร mẹ già that mean
You เม
พี่ทอยสวัสดีครับ
นี่ไง you
สวัสดีครับ You อะเมย่า
You อะ mẹ già.
You นั่นแหละ
You นั่นแหละ
You อ่ะ
You เง่มแจนเหรอใช่ไหม
อิ่มจังอะไรไม่ใช่
อ่าทอยทอยทอย
หึ
You ask for me her นี่ไง on face her where line what line อะ
หึเฮ้อ
You see her face have her ใช่ไหม
ใช่
You see ดิแล้วก็ ask for me ดิ
เอ่อเขาถามว่า
Which line?
พาเตอร์มาจากไหน เอ้า
เอ้าคือ
เอ้า คือ
คือ
ฮัลโหลพาเขาถามว่าบาเตอร์มาจากไหน ของผู้หญิงอ่ะ
ฮัลโหลครับว่าไงนะ
ฮะทอย talk with her ดิ
You ก็ talk ดิ you want to ask her.
เอาอะไรเอาพัตเตอร์เหรอ
พาเตอร์เขาเอา
พัตเตอร์ไหนอ่ะ
นี่ที่แปะหน้า เอามาจากไหน เขาถาม
อันไหนนะ
พาเตอร์ที่แปะหน้าเนี่ย
อ๋อ อยู่ไหนวะ อยู่ในไหนวะ อยู่เสื้อผ้ามั้ง
อยู่ชปาคือ
อ๋อสติกเกอร์
เออ ใช่
ใช่
สติกเกอร์ on your face you อ่ะ where อะ
เลขอะไรเขาถามเลขอะไร มันอยู่เลขอะไร
อะไรนะคุณจำไม่ได้ต้องไปร้านเสื้อผ้า
อ๋อ she
ไปเปล่า
don't remember she don't remember.
ไม่ใช่
โอเค
You beautiful ไหม
But I want to find same her.
แซมแซม you 21
อุ้ย I need to leave and take a shower.
22 โอเค
I die ถามก็อยู่ give me everything ใช่ไหม
มา give you everything อะไร I ก็ want to have เหมือนกัน
ฮะไม่มีตังค์นี่
ชวนมาซื้อแล้ว
คุณจะทำอะไรอะฮะ คุณ
คุณทำอะไร
คุณทำอะไร
ก็ shower with you ไง
นี้
อะไรอ่ะ Why don't need ฮะ
You sleep first ดิ
You sleep
First ดิ
You sleep ดิ
ถ้า sleep ก็ออกไปเลย
You sleep ดี
เออออกไปเลย ไป
ไม่ออก
ออก
You don't want sleep with me ใช่ไหม
ออกไปเลย
You don't want sleep with me ใช่ปะ
ออกไปเลย
ไม่ออก
ออก You see <laughs> You see hair ไม่ดีทอย <laughs> Not purple <laughs> I think
เออ
ว่าเอง
Why อ่ะ
I think God don't lie นะ Don't lie I use purple นะ
Because you don't have money หรือเปล่า
ใช่ I have now I have 3,000 in bank in bed
อะไรอ่ะ Change again ไหม
I have the skin.
Not use หรอชุดยุดเป็นโอเค
โอเคคือไปเอเบอร์
โอเคไปดิ
ข้าวไหม
ยูน่ะหิวข้าวหรือเปล่า
โวยข้าวไหม
หิวบายดิ
ปลานี่ไง I give you.